เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ อ้าวเรามาพบกันนะที่สภาประชาชน สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะ ถึงวันนี้นะเราก็ มาล้อมรวมพลังกัน นะเข้าสองปีแล้วเนาะ เข้าสู่ปีที่สอง นะในการติดอาวุธทางปัญญา นะเพื่อที่จะกำจัด พลังชั่วของคนชั่ว นะส่งเสริมสร้างสรรค์พลังดีของคนดี นะเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อสังคมประเทศชาติ นะ มีพี่น้องถามกันมาเหมือนกันว่า เออเรามาไล่คนชั่วมา จัดการกับคนชั่วแล้วจะทำอย่างไรต่อ หลายคนก็บอกเอ๊ะเรามาไล่คนชั่ว ไล่เข้าไปแล้วจะทำอย่างไรต่อ จริงๆเนี่ย ไม่ต้องกังวลหรอกว่า จะทำอย่างไรต่อ ถ้ามีปัญญาปราบคนชั่วแล้ว ถ้าไม่มีปัญญา ส่งเสริมคนดีไม่มีปัญญาทำสิ่งที่ดีไม่มีปัญญาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็จะไปตายไหนก็ไปเถอะ เออจริงๆ แค่นี้ ก็ไอ้ที่ยากที่สุดมันก็คือปราบคนชั่วใช่ไหม ก็ทำสิ่งที่ยากที่สุดได้แล้วนะคุณ เออคุณไม่มีปัญญาพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองไม่มีปัญญาส่งเสริมคนดีไม่มีปัญญารู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นประโยชน์ไม่มีปัญญารู้ว่าจะทำอะไรต่อไปก็เอออาจารย์ก็ยอมแพ้ละ <laughs> คุณไปสู่ที่ชอบที่ชอบคุณเถอะ <laughs> แต่พูดหนักๆตรงนั้นอย่างว่านั่นเราจะไปตายไหนก็ไปเถอะนะ เอาจริงๆนะ <laughs> มัน มันไม่ยากหรอก มันไม่ยากหรอกถ้าปราบคนชั่วได้แล้วมันก็เหลือแต่คนดีใช่ไหม คนดีก็คุยกันสิใช่ไหม เออคนดีก็คุยกันสิว่าจะทำยังไงต่อไป ก็ปราบคนชั่วไปเรื่อยๆปราบไปสมมุติอ้าวเนี่ยง่ายๆเราปราบองค์อิงเสร็จแล้วนะปราบฤทธิ์ขององค์อิงปราบฤทธิ์ของทักษิณอ้าวชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่นี่ก็ปราบทั้งทักษิณแหละใช่ไหมทักษิณก็ทำผิดเนี่ย อ่าป่วยที่ชั้นสิบสี่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วอ้าวถ้าพลังความดีในประเทศไทยเอาปราบทักษิณเรียบร้อยจริงๆปราบทักษิณก็ปราบองค์อิงไปอยู่ในทีเพราะองค์อิงก็ รู้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมไปเยี่ยมพ่ออยู่แล้วเนี่ยก็รู้เห็นอยู่แล้ว นะว่าเอ๊จริงๆพ่อก็ไม่ได้ป่วยวิกฤตจริงใช่ไหมแต่ก็ ไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามหน้าที่ของตัวเองทั้งๆที่ตอนนี้ก็มีการสอบสวนต่างๆอยู่ ตัวเองมีหน้าที่ที่จะ ทำ ดูแลส่งเสริมรับผิดชอบกระบวนการยุติธรรมให้มันดำเนินไปอย่างถูกต้องอย่างเป็นประโยชน์ต่อสังคมเขาก็ไม่ทำจริงๆเขาก็ผิดอยู่แล้วยังไม่ต้องนับว่าคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนนี่นะอิงกับฮุนเซนนี่ยังไม่ต้องนับอันนี้นี่อันนี้โหดหนักกว่าอีกนะ อันนี้โหดที่สุดละหนักที่สุดละ นะต้องไม่รู้กี่คดีอิงก็ต้องโดนไปด้วยเอาละปราบระบอบทักษิณเนี่ยเอาปราบ ฤทธิ์ของ คุณทักษิณของทักษิณของอิงของ พรรคพวกทั้งหลายคนที่ช่วยกันทำชั่วอยู่เนี่ย ปราบได้เสร็จอ้าว สมมุติอ้าวเนี่ยอ้าวอิงออกจากตำแหน่งไปสมมุตินะอ้าวคุณทักษิณติดคุกไปหรือหนีไปอิงออกจากตำแหน่งไปติดคุกหรือว่าหนีไปก็แล้วแต่ ใช่ไหม พรรคพวกต่างๆที่เกี่ยวข้องอ้าว ก็ถูกลงโทษไปถูกเข้าคุกหรือหนีไปก็แล้วแต่หรือหมดสิทธิ์ทางการเมืองก็แล้วแต่ แล้วมันเหลืออะไรอยู่เหลือพรรคไหนอยู่ล่ะ ก็พรรคที่เหลือเหลืออยู่นี่เราก็ดูสิประเมินสิ อ้าวพรรคเพื่อไทยนะไว้ใจได้ไหมล่ะ มีผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหม พรรคก้าวไกลล่ะพรรคประชาชนล่ะ นะทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่ดีไหม อะไรชั่วๆแต่จัดการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือเปล่า ก็เหยาะแยะเหยาะแยะใช่ไหมก็ไม่ได้จัดการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว หวังพึ่งได้ไหม ตัวเองเป็นฝ่ายค้านมีหน้าที่จัดการกับ ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะที่ทำไม่ดีด้วยนะใช่ไหม มีหน้าที่จัดการกับสิ่งไม่ดี ไม่ต้องว่าอะไรมากหรอก อ่าเอาเอานี่ละคนที่โอ้โหแข่งกันอยู่นี่ก็ไม่ยอมจัดการใช่ไหม ขนาดชั่วเห็นเห็นทำผลเสียต่อสังคมประเทศชาติก็ไม่ยอมจัดการทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยแค่ห้าสิบคนขึ้นไปก็สามารถยื่นศาลรัฐธรรมนูญความผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เยอะแยะไปหมดผิดจริยธรรม เยอะแยะไปหมด ตั๋ว พี เอ็น บ้างของนายกบ้างของใครบ้างก็ว่าไปเรื่องนู้นเรื่องนี้มันสารพัดเรื่องสามารถดำเนินการได้ก็ไม่ทำอย่างนี้เป็นต้น ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ทำโอ้อย่าว่าแต่อะไรเลยแม่ตอนหาเสียงนี่มาเก่งเชียว นะ จะทำดีอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้ว เฉพาะสสของพรรคนี่ไปทำบู๊เรื่องไม่ดีเยอะแยะไปหมดใช่ไหม เออเรื่องเพศบ้างคุกคามทางเพศบ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้ จัดการอะไรเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไหมล่ะ ก็ไม่ ก็เลวเห็นเห็นน่ะใช่ไหม ก็ไม่ได้จัดการอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช่ไหม หวังพึ่งได้ไหมถามจริงคนที่ไม่กล้าสู้ความชั่วเนี่ยไว้ใจได้ไหม ไม่ได้ ยิ่งจะไปบริหารเนี่ยโอ้โหพวกชั่วที่จะ คอย จ้องเอาผลประโยชน์มันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหม จะไปมีน้ำยาอะไรในการจัดการกับคนชั่ว คือส้มเนี่ยไม่มีน้ำยาจัดการคนชั่วหรอกพรรคประชาชนเนี่ยแหละดูแล้ว ไม่มีฤทธิ์ไม่มีน้ำยาพรรคตัวเองก็จัดการไม่ได้ความชั่วในพรรคตัวเองก็จัดการไม่ได้ ความชั่วในพรรคอื่นๆเห็นเห็นอยู่ก็ไม่กล้าที่จะจัดการอ้างนู้นอ้างนี้ นะ โอ้อ้าง แหม อะไรล่ะเนี่ยตัว พี เอ็น เนี่ยก็บอกให้อิงสำนึกเอง นะ ต่อเลี่ยงภาษีเนี่ยใช่ไหม ก็ให้อิงสำนึกเองไม่ใช้ นะไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่านะมันเป็นนิติสงครามเป็นผลผลิตต่อจากเผด็จการ นะ แล้ว ที่ลุงตู่แล้วทำไมคุณไปยื่น ทำไมคุณไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบ แต่พออิงทำไมคุณไม่ยื่น มันมีผลประโยชน์อะไรหรือมันแพ้ทางกันหรือมันกลัวอะไร ใช่ไหมเราก็ไม่รู้ ว่าขี้ขลาดอะไรกลัวอะไรทำไมไม่กล้าทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง แล้วคุณจะไปกล้าจัดการสิ่งเลวร้ายอะไรในประเทศไทย ก็สิ่งเลวร้ายเห็นเห็นอยู่นี่ ประชาชนก็เห็นคุณก็พูดด้วยคุณก็อภิปรายด้วย ไม่ใช่ไม่อภิปรายคุณอภิปรายด้วยว่ามันไม่ดียังไงไม่ถูกต้องยังไงคุณก็จัดการไม่ได้ นี่ยังไม่ ไม่นับไอ้ที่ร้ายที่สุดที่คุณก็พยายามแก้หนึ่งหนึ่งสอง ใช่ไหม ที่ผ่านๆมาพยายามแก้หนึ่งหนึ่งสองกันนะ น่ามาตั้งแต่อนาคตใหม่มาสู่ก้าวไกลใช่ไหมแล้วก็มาเป็นประชาชนพรรคประชาชนก็ดูเหมือนไม่ได้มีทิศทางที่จะ เปลี่ยนแปลงอะไรในความคิดของตัวเองพูดทีไรทีไรเท่าที่เราฟังฟังก็ยังอยากจะแก้หนึ่งหนึ่งสองอยู่นั่น ซึ่งมันก็ นะ มันเป็นการซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันใช่ไหม มันไม่ดีไม่ไม่ควรทำใช่ไหม อย่างนี้เป็นต้นเราก็ไว้ใจไม่ได้ ส้มก็ไว้ใจไม่ได้แดงนะไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วเพราะแดงก็ส่งเสริมคนทำชั่วอยู่แล้วใช่ไหม ก็ส่งเสริมชัดๆอยู่แล้วเนี่ย ทำชั่วโอ้โหต้องบรรลุกี่เรื่องกี่เรื่องเนี่ยอะ ลองไล่ๆมาดูซิเนี่ยนะที่แดงพยายามผลักดันอยู่เนี่ยพรรคเพื่อไทยพยายามผลักดันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันใช่หรือไม่ล่ะเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาเนี่ย นะทั้งคุณอุ๊งอิ๊งทั้งพรรคแดงเนี่ยไว้ใจอะไรได้บ้างแล้วเนี่ย นะลองดูว่าไว้ใจอะไรได้บ้างนี่ก็ยังกำลังให้คนไทยก็ช่วยกันวิเคราะห์พอปราบเข้าไปแล้วเนี่ยจะยังไง ลองช่วยกันวิเคราะห์ดู วิเคราะห์สังเคราะห์ดู นะมาตั้งแต่กรณีป่วยทิพย์นี่พรรคแดงนี่ได้ เอาจริงเอาจังในการตรวจสอบไหม ตรวจสอบลงโทษคนทำผิดไหม ก็ไม่ใช่ไหม ทั้งหัวหน้าพรรคแดงทั้งลูกน้องใช่ไหมไม่ได้เอาจริงเอาจังเลยใช่ไหม แถมดูเหมือนจะอวยด้วยใช่ไหม เข้าข้างด้วยนะนี่เท่าที่ดูดูนี่นะ พรรคแดงหรือพรรคที่เกี่ยวข้องนั่นแหละนะ ทั้งนั้นเราก็ดูเออป่วยทิพย์นี่ก็ทำลายกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไร นะ แจกเงินอีลุยชุยแฉก โอ้โหกว่าแสนล้าน บอกจะกระตุ้นเศรษฐกิจพายุเศรษฐกิจจะหมุนจะดีหายแซบหายสอย หายไปกับเงิน หายไปกับเงินที่แจกเข้าไปหายไปเฉยๆนั่นภาษีประชาชนนะ ส่วนหนึ่งก็เป็นภาษีที่เก็บมาส่วนหนึ่งก็ไปยืมมาก่อนอย่างนี้เป็นต้น ประชาชนเป็นหนี้ เงินประชาชนเอามาแจกประชาชนนี่ก็หมดไปแล้วเป็นหนี้ด้วยเพราะว่าเงินยืมมาก็มี อย่างนี้เป็นต้น เราได้อะไรก็ไม่ได้อะไรแล้วคนส่วนใหญ่ก็เอาเงินไปซื้อของนายทุนนายทุนนั้น ผลิตข้าวของสินค้า ต่างๆได้เก่งกว่าประชาชนประชาชนก็เอาไปซื้อจากนายทุนนายทุนก็รวยเอารวยเอา แล้วก็ได้หน้าด้วยว่าได้แจกเงินให้ประชาชนใช่ไหมเป็นการซื้อเสียงด้วยใช่ไหม ก็เป็นการทำลายเศรษฐกิจอย่างยิ่ง ทำลายจิตวิญญาณของคนให้อ่อนแอไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้มีปัญญาสอนคนให้พึ่งตนเอง เขาไม่ได้มีปัญญาสอนคนให้พึ่งตัวเองอะไร นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วสอนให้คนติดการรับการแจกอยู่เนี่ย แทนที่จะใช้องค์ประกอบทั้งหมดเงินความรู้ความสามารถพัฒนาประชาชนให้ประชาชนนั้น มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นการลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิต ที่มันมั่นคงยั่งยืนยาวนานก็ไม่ แค่ไปแจกอย่างเงี้ย นี่ให้เด็กอนุบาลทำได้ไหม ฮะ มันจำเป็นจะต้องสมัครมาเป็นผู้บริหารไหม แค่จะแจกอย่างเงี้ยใช่ไหม ให้เด็กอนุบาลทำก็ได้ให้ใครทำก็ได้ใช่ไหม มันโชว์ฝีมืออะไรฮะ ไม่ได้มีฝีมืออะไรเลยแล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลดีอะไร แล้วก็ไม่ได้มีประเทศไหนฟื้นเศรษฐกิจได้ด้วยวิธีนี้ ถ้าจะทำแค่นี้เนี่ยนะ คุณ ไม่ต้องมาเป็น คุณไม่ต้องมาเป็นนายกมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นสสหรอกใช่ไหม คุณไม่ต้องจบอนุบาลคุณยังทำได้เลยใช่ไหม แค่แจกแค่นี้มันต้องอาศัยฝีมือคุณเหรอ ฮะ ไม่ต้องหรอก ใครโง่ๆก็ยังทำได้เลยใช่ไหม คุณจะต้องสมัครมาเป็น นักการเมืองในสภาทำไม แล้วถ้ามันแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีนี้ป่านนี้เนี่ยนะมันก็แก้ปัญหาไปหมดแล้ว ป่านนี้ก็แก้ปัญหาไปหมดแล้วใช่ไหมในโลก ไม่ต้องอะไรมากหรอกปัญหาในครอบครัวเนี่ยหมดเลยส่วนใหญ่พ่อแม่แจกเงินให้ลูกใช่ไหม ไปเรียนหนังสือบ้างไปทำนู่นทำนี่บ้างแล้วส่วนใหญ่เป็นไงปัญหาไม่มีเลยใช่ไหม ฮะ ส่วนใหญ่อะ ฮะส่วนใหญ่อะลูกตั้งหลักตั้งลำได้หมดเลยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็เลี้ยงคนนู้นคนนี้ต่อโอ้ยเข้มแข็งเข้มแข็งเลยใช่ไหม เข้มแข็งบ้าเราไปติดหนี้กันเท่าไหร่ละตอนนี้กว่า <laughs> เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้กันใช่ไหม ใช่ไหม เออมันเป็นมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยใช่ไหม มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรอย่างนั้นจริงๆเนี่ยที่พ่อแม่ที่เขาเลี้ยงลูกเป็นน่ะเขาให้เงินด้วยเขาให้ปัญญาด้วยใช่ไหมจึงจะไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่ถ้าให้แต่เงินไม่ได้ให้ปัญญาน่ะปัญหาเพียบเลยใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันไม่ใช่ว่าให้เงินให้เงินแล้วมันจะหมดปัญหานะ อาจารย์เห็นพ่อแม่ส่วนใหญ่นะ ลูกส่วนใหญ่มาขอเงินพ่อแม่นะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ก็มีลูกที่เขาตั้งหลักตั้งลำได้แล้วก็เลี้ยงพ่อแม่ก็มีใช่ไหมไม่ใช่ไม่มีแต่ลูกอย่างนั้นน่ะก็ต้องได้รับปัญญาจากพ่อแม่หรือผู้รู้เท่านั้นใช่ไหม ถ้าลำพังแจกเงินอย่างเดียวไม่ได้พลังปัญญาไม่ได้ความดีเนี่ยไม่มีทางจะเลี้ยงตัวเองและพ่อแม่ได้ใช่ไหม มันไม่มีทางหรอก ก็หลายครอบครัวน่ะที่พ่อแม่เขาให้เงินกับลูกไปก็คือแจกกันแหละใช่ไหมแต่ไม่ได้เขายังไม่เก่งที่จะให้ปัญญาน่ะใช่ไหมบางครอบครัวไม่ได้เก่งที่จะให้ปัญญาหรือไม่ได้มีคนที่ให้ปัญญาเขาในการดำรงชีวิตว่าจะดำรงชีวิตอย่างไรให้มันถูกต้องให้มันดีงาม นะไปตามเศรษฐกิจพอเพียงหรือ นะถูกต้องดีงามนะจะทำยังไงอ่ะ นะถ้าไม่ได้มีปัญญาทางธรรมนั้นล้มเหลวทุกรายเลยใช่ไหม ถ้าเขาไม่ได้ปัญญาทางธรรมนะเขาล้มเหลวเลยนะเขาไปไม่รอดหรอกแล้วก็เป็นภาระของสังคม ถ้าการแจกนี่มันแก้ปัญหาได้นี่นะ ป่านนี้คุณไม่ต้องมาแจกหรอกพ่อพ่อแม่เขาแจกเป็นประจำเลยใช่ไหมเขาต้องเลี้ยงลูกตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมเขาไม่ได้แจกแต่เงินด้วยก็ทั้งอาหารทั้งทุกอย่างเลยใช่ไหม ป่านนี้มันก็หมดปัญหาไปหมดแล้วสิ มันจะต้องรอคุณมาแจกเงินทำไมเขาแจกมาก่อนแล้ว แต่แจกอย่างเดียวมันแก้ปัญหาไม่ได้ใช่ไหม ถ้าแจกเงินแจกข้าวของแจกอะไรอะไรอย่างเดียวมันแก้ปัญหาไม่ได้ มันต้องแจกปัญญาแจกความดีด้วยใช่ไหม ต้องแจกปัญญาแจกความดีในการพึ่งตนเองด้วยคุณนำมาบริหารนั่นคุณต้องแจกปัญญาแจกความดีให้กับตัวเองก่อนแล้วแจกให้กับประชาชนด้วยใช่ไหม มันจึงจะไปรอดนะไม่งั้นมันไปไม่รอดหรอก ไปไม่รอดหรอก แล้วคุณเอาตรรกะอะไรคุณมาแจกเงินแค่หมื่นบาทแล้วคุณบอกว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้พ่อแม่เขาแจกมากกว่านั้นอีกใช่ไหม เขายังตาเหลือกเลยใช่ไหม แค่ส่งเรียนปริญญาตรีอย่างเดียวนี่เป็นแสนนะจะบอกให้นะไม่ใช่แค่เงินหมื่นที่คุณแจกใช่ไหม ปริญญาตรีอย่างเดียวเนี่ยเป็นแสนนะบางคนเป็นล้านเลยใช่ไหม บางทีอะจบมาต้องมาขอเงินพ่อแม่อีกใช่ไหม คุณว่ามันจบด้วยการแจกเหรอถ้าไม่มีปัญญาน่ะใช่ไหม ถ้าไม่มีปัญญาไม่มีความดีไม่ได้จบด้วยการแจกนะจะบอกให้ แล้วคุณยังไปแอคอะไรมาแจกแค่หมื่นบาทแล้วบอกจะแก้ปัญหาชีวิตประชาชนได้เนี่ยเขาแจกกันมาเป็นแสนเป็นล้านยังแก้ไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้าคุณไม่ได้แจกความดีคุณไม่ได้ทำความดีไม่ได้สร้างหมู่มิตรดีให้เขาแล้วก็ไม่ได้ให้ความดีให้ปัญญากับเขานะมันไม่รอดหรอก อาจารย์ไม่อยากจะขายขี้หน้า จิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ส่วนใหญ่นะจะบอกให้เขา มีเงินมีทองกันทั้งนั้นแหละแต่เขาเอาตัวเองไม่รอดใช่ไหม อย่ามาแอคเลยนะว่าเอาตัวเองรอด คือเขาหาความสุขไม่ได้เขามีเงินเยอะแยะแต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตขออภัยขอ <laughs> ขายขี้หน้ากันต่อหน้าต่อตาเลยนะเนี่ยบางคนนะมีเงินเดือนเป็นแสน บางคนเนี่ยมีโหเป็นแสนเป็นล้าน ยังทุกข์ทั้งทุกข์ใจทั้งโรคทั้งโอ้ยทุกข์ที่แก้ปัญหาครอบครัวไม่สำเร็จแก้ปัญหาสังคมไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ สุดท้ายเขาต้องมาเรียนรู้มารับปัญญามารับความดีใช่ไหม สุดท้ายในจิตอาสาเรานี่มาเรียนรู้ปัญญามาเรียนรู้ความดีนะ จากผู้รู้ จากความรู้ของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สัตบุรุษหมู่มิตรดีแล้วก็พากันอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหมแล้วพากันช่วยเหลือสังคมได้ใช่ไหม นี่ไงคำตอบมันอยู่ตรงนี้ คำตอบมันอยู่ตรงนี้ เขามาเรียนรู้วิชาพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งด้านรูปธรรมและนามธรรม ท่านเหล่านั้นจึงเอาตัวเองรอด ขณะมีเงินมีทองมากมายไม่ใช่เอาตัวเองรอดนั่นน่ะ แล้วมีขนาดที่ว่าไม่ต้องมีใครแจกด้วยนะ มีเงินมีทองชนิดที่ว่าไม่ต้องมีใครแจกนะหาเองได้ด้วยนะ หาเองได้ด้วยเหลือกินเหลือใช้ด้วยนะ แต่ชีวิตยังเต็มไปด้วยทุกข์ใช่ไหม เต็มไปด้วยทุกข์สารพัดอย่างก็ขออภัยนะเอาความจริงมาเปิดเผย <laughs> นี่ขนาดประสบความสำเร็จในชีวิตทางโลกนะ ยังไม่ใช่จะพ้นทุกข์ ต้องมาเรียนรู้วิชาพ้นทุกข์พ้นชั่ววิชาสุขแท้ดีแท้ วิชาสารพลังกับหมู่มิตรดีพึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งรูปทั้งนามแล้วก็วิชาเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นชีวิตจึงอยู่เย็นเป็นสุขได้ใช่ไหม ชีวิตจึงมีคุณค่าต่อผู้อื่นได้ใช่ไหม นี่คือสัจธรรมอย่างนี้นะ งั้นภาษาอะไรไอ้แจกเงินหมื่นนี่นะ <laughs> มันจะไปรอดอะไรแล้วอาจารย์จึงบอกว่าพ่อแม่ก็แจกมากกว่าหมื่นอีกลูกก็ยังไม่รอดเลยถ้าเขาไม่มีปัญญาใช่ไหมถ้าแต่ถ้าเขาได้ปัญญาเขาก็รอดใช่ไหมได้ความดีเขาก็รอดใช่ไหม เออเขาพึ่งตนและช่วยเหลือผู้อื่นได้ใช่ไหม นี่คือสัจธรรมอย่างนี้นะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ